มีใครชอบนวดแบบเขาไหมคะ เขาเป็นคนเลยที่แบบชอบนวดมาก และยิ่งเวลานั่งรถนานๆเนี่ย มันเมื่อยคอมากๆเลยนะคะ ก็จะพกหมอนนวดคอของ Fuli ตัวนี้นะคะ ไปทุกที่เลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาค่อนข้างกระทัดรัดนะคะ พกพาง่ายพกพาสะดวกค่ะ ตัวหมอนนะคะจะทำมาจากวัสดุ Memory Foam เกรดพรีเมียมหนาแน่นแต่แบบนุ่มสบายมากๆเลยค่ะ ตัวหมอนนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ปุ่มนะคะ ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ ปุ่มปรับทิศทางการนวด ปรับระดับการสั่น หรือว่าโหมดประคบอุ่นค่ะ
มาพร้อมสายชาร์จแบบ USB นะคะ ชาร์จครั้งเดียวใช้ได้ยาวนานเลยค่ะ
ตัวหมอนออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์นะคะ รองรับต้นคอแบบ 360 องศาเลยนะคะ support คอและไหล่ได้ดีนะคะ นอนไปแล้วก็คือฟินมากๆเลยค่ะ และตัวนี้นะคะที่ชอบเลยก็คือคนที่เป็นภูมิแพ้แบบเขานะคะหายห่วงเลย ตัวปลอกของเขาเนี่ยจะเป็นผ้าฝ้ายกันฝุ่นแบบพรีเมียมเลยค่ะ การนวดก่อนนอนนะคะ เป็นอะไรที่ช่วยบรรเทาความเหนื่อยล้าในการใช้ชีวิตได้ดีเลยค่ะ กลับมาจากทำงานนะคะ เจอหมอนนวดตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าความเครียดความเมื่อยล้าต่างๆเนี่ยก็คือแบบลดลงแล้วก็หายไปเลยค่ะ และที่ชอบเลยนะคะ
ค่ะ
ตัวหมอนเขาเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนมีคนมานวดให้นะคะแล้วก็กดจุดบริเวณต้นคอและบ่าได้เป็นอย่างดีเลยค่ะตัวหมอนของเขานะคะ
ค่ะ
สามารถนวดได้หลากหลายวิธีเลยนะคะไม่ว่าจะนวดต้นคอและบ่า นวดต้นขา นวดแขน นวดหลังนะคะ ก็คือเมื่อยตรงไหนนะคะ สามารถเอาไปนวดได้เลยค่ะ ตัวหมอนของเขาเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะคะ กับคนที่ต้องนั่งทำงานนานๆ ปวดเมื่อยนะคะ หรือว่าจะเป็นผู้สูงอายุที่ต้องการนวดแบบเบาๆนะคะ แต่คงความสบาย หรือว่าจะเป็นการนวดเบาๆระหว่างการพักผ่อนก็ได้ค่ะ แล้วใครที่นอนยากนะคะ แบบเขาเนี่ยก็สามารถเอาหมอนตัวนี้นะมานอนนวดได้นะคะ คือแค่นวดไปแป๊บเดียวนะคะ ก็ง่วงแล้วแค่ได้นวดนะคะสำหรับเขาก็คือมีความสุขแล้วค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าความเมื่อยล้านะคะ ก็คือหายไปเลยค่ะ ก็แนะนำเลยนะคะ หมอนนวดของ Fuli นะคะ คือดีงามจริงๆค่ะ ไปลองกันนะ